ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันค่ะ ปวดหัวเที่ยวนั้นประกาศพันธาประกาศยามน้ำมันโอยกันเรือเดินจากตรงนี้ช้าโอยกันเรือเดินไปเพียงกระเดินเดินแต่ดูสิไปเรื่องรอใจยังจะไม่ต้องไปยังเพียงมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่เพียงเมียต้องจูเมียต้องเทียที่ตกตลอดเมียน้องเรียนมาจากโลหะโลมา ขอเสียงคนอีสานดังๆแม่เลย สุดยอด ขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะคะในค่ำคืนนี้ แต่บัวเชียวนั้นประกาศมันทาประกาศยามน้ำโอยกันเรือเดินจากตรงนี้ช้าโอยกันเรือเดินไปเพียงกระเดินขึ้นเจ็บตัวสิไม่รู้ว่าใจจะไม่ต้องไงแค่มอเตอร์ไซค์นี่ตัวแต่เพียงเมียต้องจูเมียต้องเทียที่ตกตลอดเตียน้องเรียนมาจากโลหะโลมาเคยนาเป็นตัวเรือตราน้ำตรากลางเราเป็นตัวเรือตราแสดงโลแสดงเราเป็นเจ้ากระบอกกาพกมาเดินโอยมาเดีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ เสียงปรบมือสดๆครับผมสวยๆเจ้าของค่ะ ใครมาเมืองขอให้ร่ำขอให้รวยกันแล้วกันนะคะ
ชมพู่สุภาวดีผัวป๋ากับงามโหลดนะครับและทีมงานดาวรุ่งคลื่นลูกใหม่นะครับว่าจะเป็นน้องขวัญน้องมนัสนะครับน้องต้นน้ำน้องชมพู่สุภาวดีเอาน้องไส้ใหญ่มาก <laughs> ไปทางคุณสักวันไปทางคุณสักวันขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับนี่คือทีมงานการแสดงสาวน้อยแพงนะครับครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสมาอย่างพี่ยามรองทางวัดโกกาเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องอุ่นหนาฝาคัง
แมนพี่น้องอีสานมาเท่า
ปีหน้าเจอกันไหมปีหน้าเจอกันใหม่
วันที่ 13 มกราคมที่นี่เหมือนเดิม
มกราคม
มื้อครับเลยบ่ไก่บ่ไก่ครับอยู่ตลาดคลองซีว่าบางปิ้งเขาเด้อพี่น้องเด้อมื้อครับ
อยู่แถวๆจ้ะ
ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณ10 โลมื้อเนี่ย
14 กิโล
แมนครับ
ครับผมมือไป
ไปพ่ออันนี้บ่พี่น้องมื้อไปบ่
โอ้พี่น้อง
ผู้ เพิ่นไปเพิ่นก็ไปได้ FC เฮา
ครับผม
ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่ให้กำลังใจกัน
แมน ทีมงานต่อไป
แมนครับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับโอ้ยังหลายครับฟังจากนุ่มโจฟังจากต้นฉบับเลยครับ
นะครับ กับงานเพลงนี้ครับ
จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์